คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งในส่วนของ header นะคะ header ก็จะเป็นส่วนหัวของตัวเว็บไซต์ของเรานะคะ ในที่นี้ header ก็จะแบ่งออกเป็นโลโก้ เป็นข้อความนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่มันแสดงเมนูแบบนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัว footer footer ก็จะเป็นส่วนท้ายสุดของเว็บไซต์ของเรานะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาข้อความเอาอะไรไปวางไว้ได้นะคะ วิธีการปรับแต่งทั้ง2ส่วนนี้นะคะ ในที่นี้นะคะเราจะไปแต่งในส่วนของธีมหรือว่าตัวเทมเพลตที่เราเลือกใช้กันนะคะ ในที่นี้ให้ไปที่หลังบ้านนะคะ ก็ไปที่ dashboard ไปตั้งหลักที่ dashboard ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปที่ appearance นะคะ แล้วก็ customize แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ไปที่หัวข้อ header ไปที่ header ตรงนี้ ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขโลโก้นะคะ คุณคลิกที่ change logo แล้วคุณก็ ถ้าตรงนี้คุณต้องการจะเปลี่ยนภาพ คุณก็เอามาวางตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ถังขยะก่อน แล้วคุณก็คลิกอีกทีเพื่อเลือกอัปโหลดภาพนะคะ ก็เพื่อเปลี่ยนโลโก้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนกับชื่อเว็บไซต์ของเรา อาจจะเป็นชื่อร้านก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นสโลแกน เป็นคำพูดสั้นๆที่บอกให้รู้ว่าเว็บของเราอ่ะขายอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ดียังไงอย่างเงี้ยก็ลองคิดเป็นคำพูดดูนะคะ สองอันนี้ก็ติ๊กโชว์เอาไว้นะคะ Active ให้มันโชว์ ส่วนตรง Display ตรงนี้มันก็จะแสดงเป็นรูปแบบของตัวโลโก้เว็บนะคะ ถ้าคุณเลือกเป็นอันแรก มันจะโชว์เฉพาะโลโก้ค่ะ ถ้าคุณเลือกเป็นอันที่2 มันจะโชว์โลโก้ด้วยแล้วก็ข้อความด้วย แต่โลโก้อยู่ฝั่งทางด้านซ้าย อันนี้ก็ตรงกันข้ามก็คือโลโก้อยู่ทางด้านขวา ถ้าเป็นอันนี้คือโลโก้จะอยู่คนละบรรทัดกันเลย ซึ่งก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นแบบที่2นะคะ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเลื่อนลงมามันจะเป็นการปรับความกว้างของตัวโลโก้ตัวนี้นะคะ ในที่นี้เราระบุเป็น 127 นะคะ ใช้หน่วยเป็นพิกเซล ต่อมานะคะ อย่าลืมเปลี่ยนตัวไอคอนของตัวแท็บเบราว์เซอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าคุณไม่เปลี่ยนมันก็จะขึ้นเป็นโลโก้ของ WordPress แทนนะคะ ส่วนมากนิยมที่จะเปลี่ยนค่ะ ถ้าของใครเคยเปลี่ยนไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นรูปอื่นนะคะ อันนี้เราก็กดปุ่ม Change Image แล้วก็เลือกอัปโหลดภาพใส่เข้าไปตามปกติเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ เสร็จแล้วทีนี้ไปคลิกที่คำว่า Change Header Color ค่ะ ตรง Change Header Color ก็คือเปลี่ยนสีพื้นหลังตรงส่วนหัวตรงนี้ แล้วก็สีของเส้นขอบตรงนี้ด้วยนะคะ คลิกที่คำว่า Style ค่ะ แล้วก็ตรง border width ตรงนี้นะคะ ปรับให้เป็น 3 จะพิมพ์ตัวเลขลงไปก็ได้นะคะ หรือเลื่อนสเกลตรงนี้ก็ได้ หรือจะค่อยๆแบบคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ ปรับให้มันเป็นประมาณ 3-5 นะคะ สังเกตว่าตรงนี้มันก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกับเส้นขอบอะไรขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็คลิกแล้วก็เลือกสีได้เลยนะคะ คลิกเราเลือกสีนะพอคลิกเลือกสีเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ก็มาคลิกเมาส์ตรงพื้นที่ว่างๆตรงไหนก็ได้ แล้วสีมันก็จะเปลี่ยนให้ตามปกตินะคะ ต่อมาตัว text color ก็คือสีของตัวหนังสือตรงนี้นะคะ ก็คลิกแล้วก็เลือกสีตึ๊ดๆเลือกสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มาคลิกตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ มันจะได้ปิดตัวหน้าต่างจานสีเมื่อกี้ไปนะคะ แล้วก็ถัดลงมาค่ะ ถัดลงมาค่ะ พื้นหลังตรงนี้ พื้นหลังตรงนี้ แล้วก็คลิกเปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าถ้าเรามีรหัสสีแล้วเนี่ย เราสามารถใส่รหัสสีที่เป็นเลขฐาน 16 ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีรหัสสีเราก็มาเลือกสีเอาก็ได้ อันดับแรกก็เราก็คลิกเลือกสีตรงแถบแท่งจานสี แถบแท่งสเปกตรัมตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ขยับเฉดสีในจานใหญ่ข้างบนตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างตรงนี้หนึ่งทีเพื่อปิดหน้าต่างตรงนี้ไปปุ๊บประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วกด publish ด้วย เพื่อเป็นการแบบบันทึกและเผยแพร่ไปนะคะแล้วก็คลิกที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ เพื่อย้อนออกมา ต่อมาก็มาคลิกที่คำว่า change menu แล้วก็มาคลิกที่คำว่า style นะคะอ่ะเรามาดูความหมายกันนะคะตรง hover screen mode เนี่ยมันก็คือมันเป็นเหมือนลูกเล่นของตัวเมนู item เหล่านี้นะคะ ถ้าเราเลือกเป็นแบบที่ 2 ถ้าเราเลือกเป็นแบบที่ 2 นะ เวลาเอาเมาส์ไปวางอะค่ะบนตัว menu item ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เช่น Home About Portfolio Project Detail Blogs นะคะนี่เหล่านี้คือ menu item สังเกตว่าเวลาคุณวางเมาส์ไปเนี่ยมันจะมีลูกเล่นเล็กๆเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นแบบที่ 2 ตัวนี้ที่คุณเลือกคุณจะเห็นเลยว่ามันจะเกิดเป็นแถบสีขึ้นข้างบนแต่ถ้าคุณเลือกเป็นแบบที่ 3 แบบนี้ มันจะเกิดเป็น underline เป็นเส้นใต้ข้างล่างนะคะ ถ้าเลือกเป็นแบบที่ 4 ก็จะเป็นเส้นอยู่ข้างบนนะคะ ในที่นี้เราเลือกเป็นแบบที่ 2 นะคะอ่ะแต่ละแบบเวลาคุณเลือกเนี่ยมันจะมีการปรับตั้งค่าตรงนี้แตกต่างกันออกไปนะคะ ในที่นี้เราปรับให้ดูเป็นแบบที่ 2 นะอ่ะความหมายแบบที่ 2 นะคะ 1 ก็คือการปรับแต่ง Item Color Item Color ก็คือสีของตัว menu item สีของตัว menu item ปกติมันจะยืนพื้นเป็นสีนี้ สีนี้คือสีฟ้านะคะ สี menu item จะยืนพื้นเป็นสีฟ้าตามที่เราตั้งค่าสีตรงนี้นะต่อมา Active Item Color นะคะ เวลามีการคลิกเข้าไปที่ menu item ตัวใดตัวหนึ่ง อันนั้นเราเรียกว่ามันเกิดการ Active แล้ว คือคลิกเข้าไปแล้ว มันจะคลิกได้แค่ทีละ1 menu item เท่านั้น ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ เราคลิก Active Menu Item ที่ชื่อว่า Home เนาะถ้าเราคลิก Active Menu Item ตัวไหนให้มันเปลี่ยนเป็นสีนี้ก็จะตรงกับตามอันนี้ นะคะ ซึ่งไอตัว active menu item ตรงนี้มันมีข้อดีก็คืออย่างน้อยๆอ่ะคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เราอ่ะเขาก็รู้ว่าตอนนี้เขาคลิกไปในหน้าเพจไหนตอนนี้เขาอยู่ในหน้าเพจ Home นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมา item hover color item hover color ก็คืออะไร <laughs> ก็คือแถบสีอย่างเงี้ยค่ะ แถบสีที่เป็นปื้นๆใหญ่ ๆ ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเราตั้งแถบสีปื้นๆใหญ่ ๆ เป็นสีฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นในทางตรงกันข้ามกลับกัน hover screen mode color หมายความว่าสีของตัวหนังสือ มันก็ควรจะต้องเปลี่ยนเป็นสีที่มันอ่อนลงหรืออาจจะเข้มขึ้นที่มันทำให้มันมองเห็นเด่นชัด สังเกตว่า 2 อันนี้มันคู่กัน item hover color ก็คือสีแถบปื้นใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ส่วน hover screen mode color คือสีของตัวหนังสือ เวลาที่มันเกิดแถบปื้นๆสีฟ้าทับอยู่นะ ก็จะตรงกันนะ สังเกตดีๆ ต่อมาค่ะ typography ลองคลิกเข้าไปนะคะ ตัว typography เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของการกำหนดแบบอักษร ในที่นี้นะคะ เราก็คลิกที่ตรงนี้ค่ะ คลิกที่ตรงนี้ ตรง font family ข้างใต้ตรงนี้ มันจะบอกอยู่ว่าคุณเลือกใช้ฟอนต์อะไรใช่ไหมคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนคุณก็คลิกไปหนึ่งทีเสร็จแล้วตรงช่องตรงนี้ถัดมาตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเรากด Ctrl ลบก่อนนะคะ เพื่อย่อมุมมองนิดนึงอ่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะคลิกเข้าไปตรงช่อง Search ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าคุณอยากเปลี่ยนเป็นใช้แบบอักษรอะไร คุณก็ลองเลือกดูนะคะ ตัวแบบอักษรเคยส่งเป็นไฟล์ให้แล้วนะ ว่ามันมีฟอนต์ของ Google Font อะไรนะคะ ถ้าใครที่เรียนอยู่ในคลาสที่อาจารย์ซาร่าสอนก็จะมีตัวไฟล์นั้นอยู่นะคะ ก็ในที่นี้เราก็จะลองพิมพ์นะคะ อย่างเช่นคำว่า mit m i r t อย่าลืมเปลี่ยนภาษา มิดมีไหม สะกดผิดเมื่อกี้ ต้องเป็น MITR เมื่อกี้พิมพ์เป็น MIRT <laughs> มันเลยไม่เจอนะคะถ้ามันเจอนะคะ ถ้าเราพิมพ์ชื่อแบบอักษรนะ MITR แล้วในระบบของตัว template ตรงตัวเนี้ยเขายัดใส่มาให้แล้ว มันก็จะเจออยู่ตรงนี้ข้างใต้นะคะ เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบอักษรที่เราเลือกเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนให้เลยนะคะส่วนตรงนี้ transform คืออะไรนะคะ ตัว transform ก็คือกรณีที่เมนู item มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะถ้าเราเลือกเป็น capitalize จะเป็นไงคะ capitalize น่าจะเป็นตัวแรกแสดงเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ lower case ก็คือปรับเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนี่คือ lower case เห็นไหมคะว่า home about portfolio ปรับเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเรากลับไปเป็นตัว capitalize เห็นไหมสังเกตไหมคะว่ามันจะแสดงเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เฉพาะตัวอักษรตัวแรกเห็นไหมคะ ตัว H ตัว A ตัว P ตัว B เห็นไหมคะ หรือจะเป็น upper case upper case คือปรับให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกันหมดทุกตัวเลยนะคะ ซึ่งการตั้งค่า transform ตรงนี้ค่ะ มันจะส่งผลกระทบกับข้อความที่เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ โอเค ทีนี้ต่อมาค่าน้ำหนักของตัวแบบอักษรค่ะ ถ้าเราใส่ค่าน้ำหนักเป็นตัวเลขที่มันมาก ตัวหนังสือเรา ตัวอักษรเรามันจะดูเข้ม ดูเข้มดูหนาขึ้นนั่นเองนะคะ เช่นเราลองปรับเป็น 200 200 จะบางใช่ไหม ถ้าเราปรับเป็น 600 600 จะเป็นยังไงคะ ก็จะหนาทึบใช่ไหมคะ ทีนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่ดี ในที่นี้นะคะ เราว่า 300 มันก็ดูกำลังสวยดีแล้วแต่เราเนาะ400 ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนตัวชอบใช้ประมาณ 300 นะ ความหนา ค่าน้ำหนักของตัวหนังสือเราเป็น 300 นะคะ คุณก็ลองพิจารณาดู สำหรับตรงนี้คือเป็น font size ค่ะ ตรงนี้มันใช้หน่วยเป็น EM ก็เป็น 0.8 EM นะคะ ถ้าอยากให้ใหญ่กว่านี้ คุณก็ปรับคลิกตรงนี้เลยนะคะ อาจจะเป็น 0.9 อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ใหญ่ขึ้นนะคะ line height นะคะ เวลาที่ menu item มันยาวมากเกินไป มันจะตกลงมาเป็น 2 บรรทัดนะคะ มันก็จะเป็นการกำหนดระยะห่างระหว่างบรรทัดนั่นเองนะคะ แต่ตัว menu item อ่ะ คุณพยายาม control ให้มันแบบเป็นบรรทัดเดียว มันน่าจะสวยกว่านะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบระยะห่างระหว่างตัวอักษรแต่ละตัว ตัวอักขระแต่ละตัวนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ publish นะคะเมื่อกี้นี้อย่าลืม เมื่อกี้นี้เราไปกด Ctrl ลบลบเอาไว้นะคะ มันเป็นการย่อมุมมองให้มันเล็กลงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เนี้ยที่เราทำการแบบคลิกเพื่อที่จะ search ตรงเนี้ยมันจะมองไม่เห็นไอ้ตรงช่อง search นี่คะเราก็เลยแนะนำว่าให้กด Ctrl ลบลบ2ทีเพื่อย่อมุมมองให้เล็กลง ตอนนี้เรากลับไปเป็น มุมมองหน้าจอ 100% เต็มได้เลยนะ โดยการกดปุ่ม Ctrl บวก บวก สองทีกลับมาเป็น 100% เต็มละนะคะ ประมาณนี้กด publish ไปแล้ว โอเคนี่ก็คือในส่วนของ header นะคะ ต่อมาส่วนของ footer ค่ะ เราก็คลิกลูกศรย้อนกลับตรงนี้คลิกลูกศรย้อนกลับอีกหนึ่งทีปึ๊บ มันก็จะออกมาการปรับแต่งด้านนอกสุดของตัวธีมตัวนี้นะคะ ในที่นี้เราใช้ธีมที่ชื่อว่าชื่อนี้นะคะ แต่บางคนถ้าไม่ได้เรียนกับอาจารย์ซาร่าเนาะคุณอาจจะใช้ธีมตัวอื่น คุณก็ลองดูว่ารูปแบบการปรับแต่งอ่ะมันคล้ายๆกันไหมหรือมันอาจจะต่างกันก็ต้องลองไปเล่น เพราะว่าธีมแต่ละตัวมันจะให้การปรับแต่งมาที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของตัว footer footer นะคะ เมื่อกี้เราคลิกไปที่คำว่า footer ตรงนี้นะ ตัว footer ก็คือส่วนที่อยู่ด้านท้ายของตัวเว็บไซต์เราเนี่ย เบื้องต้น footer ของ template ของธีมตัวนี้มันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่อยู่ล่างสุดตรงนี้เลย มันเอาไว้ใส่ข้อมูลพวก copyright นะคะ เนื่องจากว่าเราใช้ template เวอร์ชันที่เขาให้ใช้ฟรีไม่ได้เป็นเวอร์ชันเสียเงินน่ะ มันก็เลยเอาข้อความตรงนี้ออกไม่ได้ แต่เปลี่ยนได้แค่สีพื้นหลังตรงนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือเปลี่ยนเนี่ย change footer color คือเปลี่ยนสีตรงนี้ได้นะคะสมมุติจะเปลี่ยนสีคลิกเข้าไป แล้วก็คลิกที่สไตล์ แล้วก็ เลือกสีตรงนี้ นะ เปลี่ยนสีตรงนี้ ตรงนี้ก็จะได้เป็นสีตามที่เรากำหนดตรงนี้ นะคะกดลูกศรย้อนออกไปก่อน ทีนี้ต่อมานะคะ มันจะมีในส่วนของตัว footer top คราวที่แล้วนะคะ ถ้าใครที่เรียนในคลาสอาจารย์ซาร่านะ ตรงนี้ก็พอที่จะจำได้ลางๆบ้างนะคะ เรามีการปรับแต่ง footer ในส่วนของ footer top footer top คือตำแหน่งที่อยู่ประมาณนี้ ซึ่งเวลามันแสดงผลในหน้าเว็บนะคะ มันก็จะอยู่แถวบนๆประมาณนี้ อยู่บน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 ตรงนี้ นะคะ เราก็จะคลิกไปที่ footer top ที่ตัว footer top นะคะ เรามีการแบ่งเอาไว้เป็น 4 คอลัมน์ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เนี่ย คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 คอลัมน์ที่ 4 นะคะ ทั้ง 4 คอลัมน์นี้ค่ะ ก็คือเรามีการคลิกกำหนดจำนวนของคอลัมน์ตรงนี้ ถ้าคุณอยากปรับให้มันเหลือ 3 คุณก็คลิก 3 นะคะ ตรงนี้มันก็จะแบ่งเหลือเป็นแค่ 3 คอลัมน์นะคะ คุณจะเซตให้มันเป็น 4 หรือเป็น 3 ก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้ว่าเมื่อคุณเซตเป็นจำนวนคอลัมน์ตามต้องการแล้วเนี่ย คุณต้องออกแบบต่อว่าในแต่ละคอลัมน์คุณจะใส่อะไรเข้าไปบ้าง ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ คอลัมน์แรกตรงนี้นิยมที่จะใส่เป็นเหมือนแบบเป็นชื่อร้านที่อยู่อะไรประมาณนี้ อันที่2ก็อาจจะใส่เป็นเหมือนแบบช่องทางการติดต่อที่เป็นพวกโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook อะไรพวกนี้เนาะ หรือว่าเป็น LINE พวกเนี้ยนะคะ ก็จะใส่ช่องนี้นะคะ ส่วนที่เหลือก็ลองไปคิดดูว่าจะใส่อะไรเนาะ อาจจะใส่เป็นแบบ ลิงก์ที่ลิงก์ไปที่หน้าเพจนั้นๆด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้เราก็ลองใส่ตัว YouTube ลงไปเล่นๆนะคะ แต่จริงๆเดี๋ยวเราอาจจะเอาออกนะคะ ในอนาคต อันนี้คืออยู่ในช่วงที่เรากำลังลองเล่นนะคะ หน้าเว็บมันก็เลยยังไม่ได้สวยงามอะไรเนาะ อยู่ในช่วงที่เรากำลังเริ่มเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจกับ WordPress กำลังที่จะแบบลองเล่นมันว่ามันมีฟังก์ชันอะไรให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นบางอันมันจะยังดูไม่ค่อยสวยนะ แต่เรียนกับอาจารย์ซาร่าต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพามาปรับแต่งให้มันแบบโอเคมากขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้ต่อมานะคะ เราคลิกมาที่คำว่าสไตล์ตรงตัวสไตล์ตรงนี้ค่ะ ก็มีการกำหนดสีของพื้นหลัง low background ก็คือสีของพื้นหลังของ footer top ตรงนี้ แถบขาวๆตรงนี้คือ footer top นะคะ ถ้าเปลี่ยนสีก็คลิกที่จานสีตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนสี เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีให้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างๆ เพื่อปิดหน้าต่างจานสีอันนี้ไปนะคะ จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวกด publish 1ที โอเค ทีนี้ต่อมานะคะ ทีนี้ต่อมานะ ตัว footer ตรงนี้ค่ะ เราจะมีการปรับแต่งข้อมูลเขานะคะ เช่น ถ้าตรงนี้มันเป็นตำแหน่ง footer 1 footer 2 footer 3 footer 4 นะคะ ให้เราคลิกไปที่ไอคอนตรงนี้ คลิกไป1ที สังเกตว่าฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายบวก ซึ่งเครื่องหมายบวกตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกองค์ประกอบที่อยากจะใส่ เช่น อยากจะใส่เป็นข้อความ คุณคลิกเครื่องหมายบวก คุณก็เลือกเป็น paragraph คุณก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความเข้าไปได้ละนะคะ ถ้าคุณคลิกเครื่องหมายบวก คุณเลือกเป็น image คุณก็สามารถที่จะใส่รูปภาพเข้าไปที่ตำแหน่งคอลัมน์1ตรงนี้ได้ละนะคะ ประมาณนี้ ที่ต่อมาถ้าในตำแหน่ง footer 2 ซึ่งคือคอลัมน์2ตรงนี้ คุณอยากจะปรับแต่งเขา คุณก็คลิกไปที่ไอคอนรูปเฟืองตรงนี้ ตรงนี้ก็จะปรากฏเป็นพื้นที่ให้คุณปรับแต่ง ข้อมูลตรงนี้คือมีอยู่แล้วที่เราแต่งไปแล้วนะคะ ถ้าแก้ไขก็แค่คลิกเข้าไปทีละอัน แล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวให้แก้ไขของแต่ละอันนะคะ หรือถ้าคุณจะเพิ่มคุณก็คลิกเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะคะ แล้วคุณก็เลือกว่าคุณจะใส่อะไรเข้าไป สิ่งที่จะใส่เนี่ยมันมีมากกว่า 6 อันนะ ลองคลิก browse all ดูก็ได้นะคะ มันจะมีให้ใส่เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะที่เราวางโครงกันไว้นะ โอเค ประมาณนี้ publish ก่อน